สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันบ่อยหน่อยนะครับ ช่วงนี้นะฮะ เพราะว่า ช่วงนี้เราก็ต้อง ออนไลน์เยอะหน่อยนะครับ ก็ เหนื่อยเมื่อ เพื่อนๆไม่เดินมาที่ร้านนะครับ ผมไปหาเพื่อนๆบนโทรศัพท์ก็ได้ นะครับ หนีผมไม่พ้นหรอกนะครับ เพราะว่า ถ่าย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 ไปเดี๋ยวมันก็ต้องเจอผมนั่นแหละ นะครับ เดี๋ยววันนี้วันพฤหัสใช่ไหมฮะพรุ่งนี้วันศุกร์ที่13เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไปพันทิพย์งามวงวานก็อัปเดตพระเครื่องที่เราได้มาใหม่แล้วเราก็มีอยู่ณปัจจุบันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ถ้าอยากดูองค์จริงนะพรุ่งนี้ไปเจอกันที่ได้ที่พันทิพย์งามวงวานนะครับ อังคารศุกร์ผมจะอยู่พันทิพย์งามวงวานโอ้พูดผิดพูดถูกงามวงวาน ส่วนวันอื่นเนี่ยก็อยู่ท่าพระจันทร์นะครับ ช่วงนี้ก็เข้าใจแหละว่าการเดินทางนะครับ มันอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ผมก็เลยต้องไลฟ์บ่อยหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยผมจะไลฟ์ในช่องตัวเองนะครับ ในช่อง Wor Thaprachan แต่ถ้าเกิดเป็นอังคารศุกร์เนี่ยผมจะไลฟ์อยู่ในช่องวอลรูมนะครับจะก็ไลฟ์กับพี่ก้าวพี่ตั้มพี่ก้องเนี่ยก็จะไลฟ์กันไปนะครับ ก็ มีอะไรก็ กดไลค์ให้หน่อยนะครับก็มีถ้าสนใจอันไหนก็ contact ได้เลยนะครับ มีอย่างที่ผมไลฟ์ก็ส่งมาขายได้นะครับ หรืออยากต้องการของที่ผมไลฟ์ก็ติดต่อมานะครับ ก็ราคามาคุยกันรายละเอียดดูกันนะครับอ่ะมาดูพระกันดีกว่านะครับผม ก็อาจจะไปกันแบบไวๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า 4 โมงเย็นละนะครับ นี่แป๊บนึง นี่หลบก่อนปื๊ดนี่นะครับ นี่ อันนี้ได้มาใหม่ อันนี้ชอบมากชอบมากนะครับ นี่ คือ พระกิ่งเนี่ยพระกิ่งแบบหล่อโบราณเนี่ยครับ พระกิ่งแบบหล่อโบราณเนี่ยเขาจะมีทั้งสวยและทั้งไม่สวยทั้งแต่งและไม่แต่งนะครับ คือองค์เนี้ยเป็นพระกิ่งปวเรศปี 2530 นะครับ สมัยก่อนเนี่ยพระกิ่งปวเรศเนี่ยเขาจะจับให้มันดำๆนะครับพอผิวเขากลับดำเนี่ยเขาจะเป็นอะไรที่เหมือนปวเรศรุ่นแรกเลย นะครับ แต่พอมายุคสมัยใหม่เนี่ยเขาจะเล่นแบบที่มีน้ำทองเยอะๆหน่อยนะครับก็ถือว่าเป็นพระแบบนอนกล่องอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่องค์เนี้ยที่ผมชอบเพราะว่าองค์เนี้ยมีเสน่ห์มากนะครับ องค์นี้มีเสน่ห์มาก นะอันนี้ได้มากิ่งอย่างเดียวนะ ไม่มีพระชงพระชัยไม่มีอะไรเลยนะครับกิ่งองค์นี้มีเสน่ห์เป็นองค์ที่เนี่ยเพื่อนๆดูดิแต่งนิดๆเห็นไหมแล้วหล่อได้หน้าล่ำอ้วนปุ๊กเลย คือหล่อพระหล่อเนี่ยมีทั้งสวยและพระและทั้งมาแต่งเพิ่มที่หลังนะครับ แล้วก็มาเก่า องค์ไหนหล่อได้เต็มสมบูรณ์แบบเต็มคาบเลยเนี่ยน่าจะอ้วนใหญ่อย่างเงี้ย นะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นพระแบบ อ้วนใหญ่เกรด A เลยนะฮะเกรด A เลยเนี่ยนะครับหน้าอ้วนมากแต่งน้อยมากแล้วก็เดิมมากนะครับเนี่ยไม่มีรูน้อยมากนะครับ นี่ เอาออกมาจากเบ้าเนี่ยก็แต่งเก็บงานนิดหน่อยนะครับเป็นพระองค์หนึ่งที่เป็นพระกิ่งองค์หนึ่งที่สวยมากนะครับจัดว่าได้สวยมากนะครับเป็นกิ่งถือว่ากิ่งในรัชกาลที่9ก็ว่าได้นะครับกิ่งปวเรศปี30เนี่ย นะครับเพราะว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เสด็จพระราชดำเนินเททอง สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จนะครับนี่ ดูความล่ำความอ้วนเห็นปะคือเขาเล่นกันตรงนี้นะครับเขาเล่นกันตรงนี้เขาเล่นกันตรงหน้าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยหน้าอ้วนปุ๊กเลย นะ คือบางองค์เนี่ยถ้าหล่อมาแล้วเป็นรูเยอะเนี่ยเขาก็จะเก่า เก่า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 แล้วหน้าก็จะเล็กนะครับแต่อันนี้หล่อได้สมบูรณ์แบบมากดูปากเป็นกระจับเลยฮะ เห็นไหม ปากเป็นกระจับเลยเห็นไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ ฮัลโหล ครับผม ส่งรูปมาดูหน่อยจานผมไลฟ์สดอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวโทรกลับ ครับครับครับ เนี่ย เนี่ยหน้าลวดอ้วนปุ๊กเลยเห็นไหม เนี่ยดูปากดิ ดูปากเห็นปะ อ๋อพี่ไอด้าบอกเขาไม่เรียกหน้าอ้วนเขาเรียกว่าหน้าเต็มหน้าเต็มก็ได้ครับหน้าเต็มก็ได้ครับพี่จาก YouTube เขาคอมเมนต์มา ขอบคุณมากนะครับ มีคอมเมนต์เราก็ดีใจแล้วนะครับ
ฟ้าทะลายโจรของเรียนแล้ว ถ้าให้ลูกเล่เป็นประโยชน์กับผมเต้าทอง ยาหวานหรือยา
อ๋อเขาเรียกว่าหน้าเต็มสำหรับองค์พระโอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับรับทราบปฏิบัติครับผม
วันนั้นเรารู้ตัวว่าไม่สบายว่า
เขาเรียกว่าหน้าเต็มนี่หน้าเต็มมากเลยนะเห็นไหม
วันอาทิตย์
หน้าเต็มมากเลยเห็นป่ะ
ล้างแอร์
ครับผมนี่ ดูขาดูมือเห็นไหม นะครับแล้วที่สำคัญคือ โค้ดดูง่ายมากฮะเห็นไหม โค้ดดูง่ายมากเห็นไหม เนี่ยโค้ดแบบดูง่ายเลย นะครับ พี่ภัควัฒน์เฮงๆครับเฮียขอบพระคุณมากครับผม นี่นะ โค้ดนี้ลึกปึกชัดเจนเลย นะครับ เนี่ยขยายให้ดูหน่อย เห็นป่ะ เขาบอกว่าพระกิ่งรุ่นนี้ นะครับมีเส้นพระเกศาของในหลวงรัชกาลที่9บรรจุอยู่ข้างในด้วยนะเนี่ยเขาหล่อเสร็จแล้วก็พ่นกวงๆครับแล้วอุดกิ่งแล้วก็แปะ นะครับ นี่ อันนี้ถือว่าสวยนะครับอันนี้ผมเพิ่งไปถ่ายรูปมาเพิ่งได้มานะครับเต็มเลย จานมิกอ๋อโทษทีครับจานมิก เปิดร้านใหม่ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับจานมิกครับ ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ นะครับนี่ ปึกเลยอันนี้ก็เป็นหนึ่งองค์ที่ได้มาแล้วชอบนะครับชั่วโมงนี้ซื้อพระอยู่ไม่เป็นไรครับถ้าชอบเนี่ยถือว่ากำไรแล้วฮะถือว่ากำไรแล้ว นะครับแล้วนี่ อันนี้ก็อีกองค์หนึ่ง นะอันนี้องค์หนึ่งอันนี้หลักหมื่นนะครับอันนี้พระแก้วรุ่นแรกพระแก้วเหรียญพระแก้วจำลองรุ่นแรกของประเทศไทย นี่พระปฏิมากรพระแก้วมรกตจำลองปี2469นี่เป็นกระบอกนะ2469พระช่วงนี้ได้แต่พระลึกๆนี่ดูมิติพระดิ เห็นปะ ดูดิ โอ้โหดูตัวหนังสือดิเห็นปะ นะครับดูเส้นสาย เห็นไหม คือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาแกะบล็อกอ่ะเขาก็จะเอากระดาษทาบนะครับพี่ประจนสวัสดีครับทาบเสร็จแล้วเขาก็แกะปุ๊บปุ๊บเขา วาดลายเส้นก่อน ปึ๊บปึ๊บแล้วก็แกะแล้วก็ขุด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 เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีรอย เนี่ยรอยพวกนี้เนี่ย เห็นไหม รอยเขาเรียกว่ารอยสเกล เนี่ยรอยสเกลเป็นบัวแบบรอยเกินเป็นสเกลขึ้นมาเห็นป่ะนั้นจะทำให้เราดูง่ายนะครับแล้วก็พระสมัยก่อนเนี่ยพระโบราณเนี่ยเขาเป็นพระที่ ตื้นนะแต่คม ตื้นแต่คมเนี่ยตื้นแต่คมมากเห็นไหม เนี่ยเห็นป่ะ เห็นไหม เห็นป่ะ สุดยอดโคตรคม นี่นะครับ นี่ด้านหลัง คือตัวหนังสือเนี่ยพวกเนี้ยคือถ้าเป็นของแท้นะเพื่อนๆจำฟอนต์ให้แม่นนะฮะ ฟอนต์เนี่ยพวกนี้เนื้อเกินตรงมอม้าเนี่ยเห็นไหม เนื้อเกินตรงมอม้าเนี่ยแล้วก็เนื้อเกินตรงนอนหนูเนี่ยพวกเนี้ยนะครับเนี่ยจำลองเนี่ยสระอำเนี่ยโดนใช้ไปนะสึกไป นะเนี่ยไม้โทเนี่ยเห็นปะ
แจกอยู่แล้วแจกอยู่เหมือนเดิมนานๆที
เห็นปะไม้โทเนี่ยเพื่อนๆดูนะ
ข่าวที่
ไม้โทเนี่ยเห็นปะ
เรียบร้อยแล้วเข้าบ้านแล้ว
เนี่ยเขาจะไม้โทเนี่ยแล้วหลักการแกะเขาเนี่ยขึ้นไปแล้วตวัดปึ๊ดขึ้นมาอย่างเงี้ย นะครับเนี่ย ขนาดโดนใช้ยังเห็นร่องรอย นะครับความคมมากนะครับแล้วก็ นี่ เลข2เห็นไหม นี่เลข5นะครับห่วงเชื่อมนะห่วงเชื่อมนี่ห่วงเชื่อม นะห่วงเชื่อม นะครับห่วงเชื่อม นะครับนี่อันนี้อัปเดตนะอัปเดตเพื่อนๆดูนะว่าเรามีอะไรบ้างนะสนใจมาองค์จริงก็มาคุยกันนี่องค์นี้นี่ อันนี้นี่ พุทธ มหาราช รุ่นมหาเศรษฐีอาจารย์วราปี2539นะครับปี2539เป็นเนื้อ เงินกระไหลทองนะอันนี้เป็นเนื้อเงินนะเนื้อเงินกระไหลทองไอ้เนื้อเงินสามกษัตริย์ขออภัย เนื้อเงินสามกษัตริย์นะครับเนื้อเงินสามกษัตริย์เห็นป่ะ ปึ๊บนี่อันนี้สวยมากนะปี2539นะครับ นี่ สวยมากใช่ปะ เนื้อเงินสามกษัตริย์นะครับคืออันเนี้ยเขาตอกวรสมีเห็นไหม คือถ้าเป็นเนื้อเงินธรรมดาจะตอกนะแต่อันนี้ตอกวรสมี นะครับคือ ถ้าพูดถึงครุฑเนี่ย นะครับก็ต้องนึกถึงอาจารย์วรานะครับอาจารย์วราวัดโพทองนะครับท่านเป็นพระที่เป็น signature เลยครับในเรื่องของการปลุกเสกแล้วก็การ เมตตานะครับแก่ญาติโยมในเรื่องของ ทำเครื่องรางเครื่อง วัตถุมงคลในเรื่องของครุฑเนี่ยครับนี่ครุฑเนี่ยเขาบอกว่าเป็นมหาอำนาจนะมหาอำนาจมหาบารมีมหาเมตตานะครับถ้าไปรับพรจากท่านท่านก็จะบอกว่าขอให้มีความเมตตาขอให้มีมหาอำนาจขอให้มีบารมีเนี่ยครุฑเนี่ยนะครับเป็นมหาอำนาจมหาบารมีเห็นปะ นี่ส่วนมากเนี่ยข้าราชการที่ต้องการ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่ดีนะครับของ มีหน้าที่การงานที่ดีเนี่ยเขาจะใช้ครุฑกันข้าราชการหัวหน้าหน่วยงานต่างๆนะครับเพราะว่าครุฑเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพาหนะของพระนารายณ์นารายณ์ทรงครุฑอย่างเงี้ยเห็นไหมแล้วก็เป็นผู้มีอำนาจมีบารมี นะครับนี่เห็นปะ สวยมากครับอันนี้ถือว่าสวยมากนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับแล้วก็ อันนี้เหรียญ อันนี้ผมเพิ่งลงเฟซไปติดตามในเฟซได้นะครับ นี่อันนี้หายากนะเหรียญพ่อแดงพังงานะครับอันนี้รุ่นแรกนะมันมีรุ่นแรกกับรุ่นเสริมนะรุ่นแรกเขาบอกให้ดูหน้าตาแบบนี้ นี่รุ่นแรกนะครับหน้าตาแบบนี้นี่นะครับ อันนี้ดูไว้นะครับเหรียญเนี่ยสวยๆเล่นแพงนะเล่นเป็นหมื่นนะสวยๆอะแต่หย่อนสวยก็ราคาก็ลดหลั่นลงมาเห็นปะ นี่เนี่ยหูจ้ำอย่างนี้เลยรุ่นแรก นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับ ปี2514นะครับคือพระใต้เนี่ยถ้าแพงๆเลยนะครับรุ่นแรกเนี่ยแพงๆเลย นะครับอันนี้ตัวตัดแทบจะไม่ได้เห็นแล้วนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่หายากนะครับคนใต้เห็นเนี่ยขอถามราคาประจำนะครับเอานี้ผมเปิดหมื่นกว่าก็เลยถอยกันเป็นแถวนะครับก็เข้าใจสภาวะเศรษฐกิจนะฮะเนี่ยอันนี้ถือว่าสวย น่ารักดีนะครับแล้วก็ อัปเดตเป็นบางส่วน นี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง นี่เหรียญพ่อเปิ่น เหรียญพ่อเปิ่นอันนี้เนื้อนวะนะอันนี้เนื้อนวะ เนื้อนวะเนี่ยจะต้องไม่มีขีดไม่มีเข็มนะครับเนี่ยเนื้อนวะนะครับแล้วตัดต้องเป็นตัดนวะตัดนวะคือตัวนี้ อันนี้คือตัดนวะนี่ตัดนวะอย่างนี้ตัดธรรมดาจะเรียบนะครับตัดนวะจะเป็นคลื่น แบบนี้เลยนี่ตัดนวะนี่องค์นี้น่ารักดีนะครับ องค์นี้ก็40,000 กว่าบาทนะครับ สวยๆแสนกว่าแน่นอนนะครับเนื้อนวะ นะครับนี่ เนื้อนวะ สภาพแบบมีการใช้มานิดหน่อย นะครับก็ไปตามสภาพเห็นไหมเนื้อนวะ คือที่เนื้อนวะแพงเพราะว่าอะไรเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นแรกของวัดบางพระนะครับแล้วก็สร้างแค่2เนื้อก็คือเนื้อนวะกับเนื้อทองแดง นะครับนี่ แล้วก็ อันนี้นี่อันนี้เพิ่งได้มา นี่ เต่าพระหลิว นี่อันนี้รุ่นรวมพุทธคุณ รวมพุทธคุณ รวมพุทธคุณเนี่ยเป็นเนื้อนวะน่าใช้มากนี่เขาหยด เขาเรียกว่าหยดเม็ดเงินแล้วปั๊มลงไปเนื้อนวะนะครับนี่ หยดเม็ดเงินแล้วปั๊มลงไปเห็นปะ นะครับนี่แล้วก็โค้ดเนี่ยโค้ดด้านนี้จะมีอยู่3ตัวนะ อันนี้โค้ดทองเขาจะมีโค้ดเฮงโค้ดเงินโค้ดทองอันนี้โค้ดทองเป็นภาษาจีน นะแล้วก็ตอกนะ นี่ แล้วด้านนี้ก็มีโค้ดโอ้โหอุดมไปด้วยโค้ดจริงโค้ดมิ นะครับนี่ แล้วเป็นเหรียญที่คมมากนี่อันนี้เป็นโค้ดดาวเป็นโค้ดดาวเป็นโค้ดดาว นะครับนี่ รวมพุทธคุณ ชื่อดีมากเลยนะรวมพุทธคุณ นะเนื้อนวะนะครับอันนี้ นี่ตัวตัดตรงนี้เลยเพื่อนๆดูนี่ตัวตัดตรงนี้นี่ปุ๊บ นี่ตัวตัดตรงนี้ปุ๊บ นะครับดูง่ายนะครับองค์นี้นะครับแต่ก่อนก็อันนี้ก็น่าจะหมื่นกว่าบาทอันนี้ก็คือหลักพันกลางน่าจะได้อยู่ นะนี่นี่ตัวตัดตรงนี้นี่ดูช่วงนี้ตัวตัดเห็นปะ รวมพุทธคุณ นะครับเพิ่งได้มาแล้วก็อีกหนึ่งองค์เพิ่งได้มานี่ อันนี้ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่อันนี้ก็ใกล้ๆ20,000นะครับไม่เกิน20,000บล็อก5แตกนะครับบล็อก5แตก นะบล็อก5แตก นี่บล็อก5แตกนะครับอันนี้ก็คือลมดำเดิมๆนะน่ารักดี นะครับลมดำหลวงพ่อคูณเนี่ย1 2 1 9 1 7 3 6เป็นบางรุ่นเก็บได้นะครับ ไม่มีวันเลิกเล่นนะครับถ้าจะเล่นเขาก็เล่นรุ่นพวกนี้ก่อน นะไม่มีเวลาเลิกเล่นอันนี้ก็ถือว่าน่ารักลมดำปิดๆดีอันนี้เพิ่งเอาไปถ่ายรูปมาเพิ่งได้มา ครับเพิ่งได้มานะครับแล้วก็อีกอันนึงอยู่ไหนวะเหรียญอันนี้นี่อันนี้ได้มาคู่กัน นี่เหรียญหลวงพ่อแดง นะครับเหรียญหลวงพ่อแดงคือหลวงพ่อแดงต้องจำได้ให้แม่นนะเพราะบางทีอ่ะเขียนปีเดียวกันหมด03แต่อันนี้เป็นปีเป็นรุ่นพระป่านะครับนี่2516อันนี้อยู่ในหลักพันนะ อันนี้ประมาณ 4,000 นะครับไม่แพง นะ แต่ดูง่ายเห็นไหมดูง่ายอันนี้นะ พ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐไม่ว่ารุ่นไหนที่ทันหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์หมดนะครับพ่อแดงเนี่ย นะอันนี้สวยดำปิดเลยนะครับ สวยนะแล้วก็ เดี๋ยว อะไรมั่ง มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ นี่ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวนี่ อันนี้พระเจ้าตากนะครับ เจ้าคุณศรีสนปี2494อันนี้เนื้อเห็นสดๆอย่างเงี้ยอันนี้คือเนื้อเดิมนะไม่ได้ล้างนะครับ ไม่ได้ล้างนะน้ำทองคราบทองเดิมๆเลยนะครับ เนี่ย นะครับก้นดูง่ายมากเป็นพระหล่อโบราณนี่มีรอยช่อเบิ่มเลย เห็นปะ พระหล่อโบราณ มีรอยคราบบงคราบเบ้าอยู่ครบ คือดูแบบ ดูเผินๆเนี่ยเข้าใจว่าเฮ้ยพระล้างมาปะวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะสีเขาสดมากนะพอส่องดูอะร้องอ๋อทุกคนเออใช่เนี่ยน้ำทงคราบทงคราบทองคราบน้ำทงคราบน้ำทองอยู่ครบเห็นปะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ อัปเดตให้เพื่อนๆดูหน่อยนะครับอันนี้มีพระบูชาหลวงพ่อแพร นะครับอันนี้ก็ยังอยู่นะครับนี่ อัปเดตให้เพื่อนๆดูหน่อยอยู่ที่ร้านนะครับอันนี้พระบูชาหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองนะครับอันนี้7 นิ้วนะครับ7 นิ้ว เดี๋ยวก็หนึ่งกล้องสั่น อยู่ที่ร้านนะครับนี่7 นิ้ว นะปี2536นะครับอันนี้ก็ยังมีหลายองค์นะครับก็ถ้าใครชอบก็มาดูได้ นะครับดูได้ที่ร้านนะเพราะบูชาผมแบกไปไม่ได้นะต้องมาดูเองนะครับแล้วก็ อีกองค์หนึ่งอันนี้หลวงพ่อช่ำ นี่พ่อช่ำปี2515นี่อันนี้พ่อช่ำปี2515นี่พ่อช่ำนี่ลุงเน่งไปไหนนั่งดินั่งก่อนเดี๋ยวโปรโมทให้ นี่พ่อช่ำปี2515นะครับ อันนี้เป็นพระบูชาพ่อช่ำเนี่ยเท้าเลยเห็นปะเท้าเลย นี่ดูหน้าเห็นปะ ดูหน้านี่ เท้าเลยดูหน้านะ ไม้ใบไม้กับพัดถอดได้นะครับไม้กับพัดถอดได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้นี่อันนี้อาจารย์เหน่งนะครับอาจารย์เหน่งแห่งท่าพระจันทร์นะครับอยู่ท่าพระจันทร์มา40 กว่าปีแล้วถ้าใครมีพระบูชาซ่อมหักพระเล็กพระน้อยอะไรอย่างเงี้ยมาปรึกษาอาจารย์เหน่งได้นะ อาจารย์เหน่งให้คำปรึกษานะครับมาดูได้มาถามได้ใช่ไหมอาจารย์เหน่ง
เชิญครับเชิญทุกท่าน
ใช่แล้วก็อันนี้
เชิญพี่น้องทุกท่านครับ
ใช่ แล้วก็อันนี้นี่อันนี้สวยมากนะ อันนี้หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ หลวงปู่หมุนปลุกเสกสวยมากนี่ไม่ทันนะครับแต่บรรจุของหลวงปู่หมุน บรรจุของหลวงปู่หมุนนี่เพียบ นะครับหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ คือของที่ร้านเราก็ยังพอมีหลายๆอย่างนะครับก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชอบก็ลองมาดูกันได้นะครับประมาณนี้นะครับจริงๆมีเยอะนะครับแต่ผมก็
ทยอยลง
ทยอยลงใช่ทยอยลงมันต้องทยอยเพราะ
ทยอยให้เห็นกัน
ไม่งั้นมันเยอะนี่
ทยอยให้เห็นกันทุกคนทุก
ท้าวเวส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 ตัวเล็กๆนี่ตัวเล็กๆนะ
ทยอยให้เห็น ให้ดู
ตัวเล็กๆนี่เลอะอะไรไม่รู้เนี่ยเลอะน้ำอะไรวะ น้ำอะไรหกใส่ นะ ท้าวเวสสุวรรณ องค์เล็ก คือท้าวเวสสุวรรณอ่ะเจ้าแห่งเขาเรียกว่าเจ้าแห่งอะไรรู้ป่ะ เจ้าแห่ง อสูรภูตผีปีศาจนะครับ แล้วก็เป็นคนคุมสมบัตินะครับนี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยกราบไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณก็จะเรื่องของเงินทองด้วยโชคลาภด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของป้องกันภูตผีปีศาจด้วย นะครับป้องกันภูตผีปีศาจแล้วก็คือพูดง่ายภูตผีปีศาจกลัวนะครับเพราะเจอเจ้านาย นะครับเจอเจ้านายก็กลัวส่วนมากเขาจะห้อยท้าวเวสสุวรรณกันแล้วก็ ป้องกันพวกภูตผีปีศาจได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับอย่างวัดจุฬามณีเนี่ยเขาจะเอาดอกกุหลาบไปไหว้แล้วขอพรมีคนถูกลอตเตอรี่เยอะแล้วนะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับนี่อันนี้ก็ออกที่วัดจุฬามณีนะครับ นี่อย่างนี้ไม่แพงอย่างนี้ไม่แพงอย่างนี้หลักพันต้นๆไม่แพงก็เอาไว้ตั้งหน้ารถได้เอาไว้ตั้งที่ทำงานได้ นะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับมีแล้วไม่ต้องกลัวนะครับสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอัปมงคลต่างๆเนี่ยกระจุยกระจายหมดนะครับต้องมีท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคก็เจอกันประมาณนี้นะครับก็ไปดูย้อนหลังเอานะครับประมาณ20นาทีนะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้ไปเจอกันที่พันทิปนะครับอยากชมพระอะไรก็ inbox มาตึ้งหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาแต่ผมส่งรูปรายละเอียดให้ดูนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับก็ถือว่าถ้าสนใจในพระเครื่องแล้วรักในพระเครื่องเราก็เป็นพรรคพวกกันหมดนะครับสวัสดีครับ ไอ้ส่งมาให้บ้างดิอ่านแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก็เด้ ส่งอีกนี่ต้อง